ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจอย่างนี้ตอนนี้ร้านอาหาร ทางแท้ๆโอเคทรงตัวแต่ว่าดูฟิตข้างนอกทั่วไปที่รู้สึกว่าร้านอาหารมีปัญหากับเศรษฐกิจนี้มากมายนะครับ แต่คนกินเนื้อมันก็ยังกินเนื้ออยู่ก็ผมก็ยังรู้สึก safe อยู่ตรงนิดนึงแต่ว่ามันก็ต้องขยับตัวนิดนึงว่าเราสามารถทำยังไงให้ไปถึงในบ้านได้ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีอย่างนี้ก็ต้อง เรื่องราคามันก็นำแต่คนก็ยังอยากกินอยู่นะทุกคนอยากกินอยู่แต่บางทีอาจจะเรื่อง ทุนทรัพย์อาจจะไม่สามารถที่จะเป็นเหมือนเมื่อก่อนได้ ก็ เราเน้นที่เป็น วัตถุดิบมากกว่านะครับ เรามาจาก butchery นะครับ เพราะฉะนั้น เน้นที่เนื้อฉะนั้นเนื้อมันก็จะเปลี่ยนไปได้ตามสภาพจะเป็นร้านอาหารก็ได้จะเป็นแปรรูปก็ได้จะเป็นอะไรแล้วจะมีproduct อื่น ๆ ที่ตอนนี้ถ้าประหยัดก็ซื้อกลับไปทำที่บ้านได้ เช่นเดี๋ยวมีลูกชิ้นมาเนื้อหมัก ต่างๆนานาในบูธที่เราเปิดตัวที่เนี่ยนะครับ ก็สามารถไปทำเองได้ราคาย่อมเยา เพราะว่าตัด cost เรื่องของมีคนทำให้ไม่ต้องไปทำร้านอาหารอะไรก็ มันเป็นการพัฒนาเพื่อให้เราสามารถที่จะ cater ให้กับคนได้มากขึ้นไปเรื่อยๆ
ไม่เพราะอาจจะมองว่าอย่างพี่โตเริ่มเปิดไลน์ธุรกิจที่เป็นอาหารสำเร็จรูปมากขึ้นอย่างแต่ตั้งแต่ ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์แรกแฮมเบอร์เกอร์เริ่มมาตัวนี้
ครับ
แล้วคุณบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าธุรกิจร้านอาหารมันไม่ได้ตอบโจทย์การดูแล
นั้นในช่วงเศรษฐกิจตอนนี้
ในจริง
ร้านอาหารสำหรับทุกคนนะเป็นธุรกิจที่ปวดหัวมาก อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เรื่องการเวลาคนคุมต้องคุมเยอะๆอันเนี้ยนะครับ ถ้าใครชอบอย่างนี้มันก็ได้ผมก็โอเค แต่อย่างที่บอกผม ทำธุรกิจนี้กับคุณตามาเนี่ย10 ปี10กว่าปีก่อนเนี่ย เราตั้งใจจะเป็น คนทำเนื้อมากกว่า นะครับ เนื้อมันสามารถกลายเป็นร้านอาหารก็ได้เป็นแปรรูปก็ได้เป็นอะไรก็ได้ แล้วหลังจากนี้ ไอเดียผมก็ไม่ได้กินเนื้ออย่างเดียวอาจจะมี ประเภทอื่น ๆ ที่เป็นอาหาร ผมติดหวานอาจจะมีขนมมาก็ได้นะใครจะไปรู้ใช่ไหมมี NSL อยู่เนี่ยผมก็ มีแนวคิดมาแล้วมันเริ่มมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาขนมอะไรดีวะเนี่ยก็อาจจะติดตามนะเพราะว่าถ้ามีคนทำงานด้วยกันที่มันรู้ใจกัน แล้วก็คุยกันได้เนี่ยผมว่ามันมีอะไรที่สามารถที่จะ ทำอะไรได้เยอะ ภายในคอนเซปต์ที่เป็นรสนิยมของผม
อืม
มันจะได้โฟกัสที่ชัดเจนคนที่กินแนวผมก็จะรู้ว่าโอเค บางโตมาก็แนวนี้แหละ
อ่า
มันจะได้ไม่ต้องคิดเยอะว่าจะมาเป็นแนวไหนนะเพราะฉะนั้นนี่คือ สิ่งที่ผมอยากจะทำ
แสดงว่าทุกผลิตภัณฑ์ทุกอย่างแตกลายเริ่มมาจากความชอบของเราก่อน
ต้องผ่านผมก่อนผมต้องอนุมัติในทุกเมนู
อ่า
ว่าโอเคโอเคโอเคหรือเปล่า
อืม
นะครับ
อย่างพับไก่นี่เราเริ่มมาจากอะไร
ไออย่างนี้ยังมี NSL มี 7-Eleven เข้ามาด้วย
อ่า
นะครับแต่ว่ามันเริ่มมาจากร้านอาหารก่อนมันไม่ใช่ white sauce ไม่ใช่เป็นแจ่วมันเป็นเรื่องที่ผมเริ่มมาก่อน แล้วก็ทำยังไงให้มัน mass ได้แล้วเป็นมืออาชีพที่เขาสามารถทำ สินค้าให้มัน mass ได้ อันนี้มันก็ไม่ใช่ส่วนของผมละ นะครับ
แต่ว่าต้องมา
แต่ถ้าผมไม่กินเช่นอยู่ๆทำพายหมูมาให้เนี่ย
ผม
ก็คงจะแบบไม่ได้ก็คงไม่ได้กินนะก็ผมไม่ได้กินนะครับโอเค
อ่ะก็คือจะเริ่มต้นจากความอาหารที่พี่โตกินก่อน
ใช่ใช่ผมต้องชอบเพราะว่าไม่งั้นผมจะพูดไม่ได้ว่าผมชอบแล้วมันก็จะเป็นการโกหกถ้าผมบอกว่าไอ้นี่อร่อยนะแต่ว่าผมไม่เคยกินมันไม่ใช่อันนั้นมันต้องผมชอบก่อนไม่งั้นมันพูดได้เต็มปากมันไม่ได้เป็นการโฆษณาชวนเชื่ออะไร
ที่พี่โตก่อน test กับคนในครอบครัวก่อนเนี่ยลูกๆอะไรเงี้ย
ลูกโดนก่อนเลยครับลูกเมียผมโดนก่อนเลยครับ
ที่จริงมันยากไหมครับด้วยความที่ผลิตภัณฑ์แบบนี้มันก็มีใน shelf เดียวกันตั้งเยอะแยะมันจะทำไงให้โดดเด่นและแตกต่างให้คนผู้บริโภคได้หยิบ
นี่เด่น
อารมณ์มีหน้าเรามีหน้าเรา
เข้ายาวงี้ไม่มีมาแต่พูดเล่นแต่ว่า ข้อแรกตอนนี้เราเพิ่งอยู่เฟสเริ่มต้นนะครับมันมาจากเมนูของเราอยู่ต่อไปเนี่ยอาจจะมีเมนูที่ไม่ได้มาจากในร้านเลยอาจจะผมเฮ้ยพี่ผมอยากทำอันนี้ว่ะ ทำได้เปล่าคิดใหม่เลยซึ่งมันก็จะใหม่แล้วผมไม่ค่อยชอบทำอะไรซ้ำกับคนอื่นมันอาจจะมี product ที่อาจจะ เมืองไทยไม่เคยเห็นน่าจะมีอันนี้พูดถึงอนาคตนะ
ครับ
มันต้องรอเวลานิดหนึ่งครับ
ผมขอย้อนกลับไปเรื่องธุรกิจร้านอาหารอีกทีได้ไหมพี่โต
ได้
อ่ะจริงๆจากสภาพเศรษฐกิจตอนนี้มันมีผลกระทบไหมฮะกับร้านเนื้อแท้ที่แต่ละสาขาที่เปิดอยู่
เนื้อแท้ มีป่ะ นิดหน่อย ผมไม่ค่อยดูเรื่องตัวเลขเท่าไหร่นะ แต่ว่า ทรงๆแต่ว่ามันมีร้านอย่างมีร้านหนึ่งของเราชื่อร้านเซียนเตี๋ยว ร้านเซียนเตี๋ยวเป็นร้านมีอยู่ร้านเดียวอยู่ที่บรรทัดทอง เมื่อก่อนเนี่ยคนเต็มต่อคิวแล้วคนจีนเต็มไปหมดเลยแต่นี่คนจีนหายทั้งเส้นเลย แล้วก็มันก็เลยฟุบลงมาเลยเซียนเตี๋ยวเนี่ย แต่เรายังมีกลุ่มตลาดฮาลาลที่เขารู้อยู่มันก็ทำให้เราสามารถที่จะประคองอยู่ได้ในร้านเซียนเตี๋ยวนี่เคสที่ถ้าบอกกระทบนะมีเซียนเตี๋ยวอันหนึ่งเพราะว่า นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมีผลกระทบผมคิดว่ากับร้านอาหารหลายคนด้วยซ้ำแต่เรามีแค่ร้านเดียวเซียนเตี๋ยวเป็น experimental project ของเรา นะครับก็ยังอยู่ได้แต่ว่าเนื้อแท้โดยรวมทรงอยู่
แสดงว่าเราก็โดนพิษเศรษฐกิจตรงบรรทัดทองไปเหมือนกันที่บอกว่าเงียบ
อ๋อบรรทัดทองนะโดน
เออเงียบ
มันไม่ใช่มันตรงบรรทัดทองมันโดนเพราะนักท่องเที่ยวนะไอ้เส้นนั้นมันเส้นนักท่องเที่ยวไง โดนเพราะว่า ไม่ค่อยดูแลนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือไงก็ไม่รู้หายไปหมดเลยงงมันโดนกันหมดทั้งหมดนะทั้งประเทศนะนักท่องเที่ยวเนี่ย
อืมแล้วเราจะสู้ค่าที่ไหวไหมครับด้วยความที่รู้สึกว่า
ครับ
เออ
ทุกคนก็จะมาเอาแบรนด์มาลงแล้ว
ที่บรรทัดทองอะไรอย่างเงี้ย
ราคาที่
เอาใหม่อีกทีนะ
เราจะสู้ค่าที่ไหวไหมเพราะค่าที่มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อก่อนนะตอนนี้มันยังอยู่ในสัญญาเช่า
ค่าที่ผมมายุคยังไม่ดังนะ
อ่า
มันก็เลย ก็ยัง
ราคาเดิมอยู่
ผมมายุคยังไม่ดังตอนที่เขายังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ก็จริงๆแล้วตรงนั้นเป็นออฟฟิศผมด้วยชั้น2เป็นออฟฟิศ
อ่า
ชั้น 3เป็น R&D
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันมีหลายหน่วยงานมันก็แชร์กันไปว่าค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย
ใช่ไอ้ข้างล่างเนี่ยผมอาจจะเปลี่ยนร้านอาหารเรื่อยๆเพื่อให้คนได้ทดสอบว่าเดี๋ยวมีร้านอาหารตอนนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวจะมีนู่นมีนี่มีขนม แล้วแต่ว่าผมอยากจะ rebrand อะไรข้างล่างให้คนได้เป็นแหล่งทดสอบ
อย่างพอมันเงียบมา2-3 เดือนนี้เรามีแผนที่จะปรับปรุงหรือว่ารับกับกระแสต่อไปใน3 เดือนข้างหน้ายังไงบ้างหรือครึ่งปีหลัง
ตอนนี้ยังทรงๆอยู่แล้วก็ ตอนนี้โฟกัสกับอาหารแปรรูปอยู่นะก็เลยไม่ได้พัฒนาร้านอาหารเท่าไหร่เราจะทรงให้มันอยู่แล้วดูว่าสถานการณ์เป็นยังไงก่อน ร้านอาหารยังไม่ค่อยผมว่าไม่ค่อยมีใครกล้าลงทุนมากนักเท่าไหร่
อ่าใช่ อ่ะแล้วก็เมื่อกี้บอกว่าพอคนเห็นหน้าแบรนด์เราคนก็หยิบเลย
ก็เขาอาจจะอยากรู้ว่าเหมือนเป็นงานใหม่ผมเขาอาจจะรู้ว่ามามีอะไรมาว่างานนี้
แสดงว่ามีคนติดตามเรามาตลอดเลย
ก็แสดงว่า หน้าพี่โตเป็นจุดขายอยู่
แต่ผมดังนะเนี่ยบอกไว้ก่อน
ใช่
อันนี้ก็ไม่ได้เถียงเลยไม่ได้เถียงเลย จริงๆว่าพี่โตคิดว่ามันมีส่วนไหมกับโลโก้ของแบรนด์
ก็มีผมมันมี fanbase แล้วจริงๆมันไม่ใช่ fanbase จากสมัยก่อนหลังๆคนเริ่มรู้ว่าผมทำเกี่ยวกับอาหารแล้วก็อาหารมันสื่อสารง่ายที่สุดเพราะทุกคนกินหมดโดยเฉพาะเนื้อเนี่ยมันเป็นอะไรที่
อืม
มันเป็นคนกินอาหารดีๆเขาชอบกินเนื้อมันก็เลย มันเริ่มจากผมเริ่มทำเรื่องอาหารคนก็เลย connect กับผมตรงนี้นะถ้ามันมี product อื่นๆแล้วก็ที่เกี่ยวกับอาหารคนก็อยากน่าจะอยากจะลอง
เหมือนหน้าเรามันการันตีว่าถ้ามีมาครบก็อร่อยแน่กดดันไหมพี่ <laughs> นี่คนมองอย่างเงี้ย
ไม่อร่อยในทางของผมนะ
อ่ะ
ถ้าก็แค่นั้นบางคนที่เขาไม่ชอบสไตล์ผมก็ไม่เป็นไร
อ่ะ
คนที่ชอบสไตล์เนี่ยเขาก็รู้ไอ้มาเดี๋ยวลองหน่อยเพราะว่าน่าจะโดนแนวด้วยกัน
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาขนมที่อยู่ในร้านผมเนี่ยหรืออาหารในเนื้อแท้เนี่ยขนมที่มา launch เนี่ยคนที่ สไตล์เนี่ยเขาจะชอบเหมือนกับผมเลย
อ่า
มันก็จะได้ครับ
เขาตามมาจากการที่เราเป็นแฟนเพลงเราหรือว่าตามจากเราเริ่มเราเป็นเชฟเลยหรือว่าไง
อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันเริ่มต้นก่อนโควิดอาจจะเป็นเพราะว่าแฟนเพลงเพราะช่วงแรก
อ่ะ
หายไปเลยแล้วก็พอกลับมาทำเรื่องอาหาร
อ่าต้องเนื้อ
แต่ตอนนี้ไม่น่าใช่ตอนนี้อาจจะเป็นแฟนคลับของอาหารของร้านอาหารมากกว่าว่าเขาชอบแนวรสนิยมทางการกิน
อ่า อ่า
ไม่ใช่ทางเพลง
นี่แต่เป็นยังไงบ้างเขามาบอกเลยว่าอาหารฝีมือของ บางโตเป็นยังไง
ฝีมือผมอาจจะไม่ถึงขนาดนะเอาแค่รสนิยมผมแล้วกันเพราะมันมีทีมงานเบื้องหลังอีกเพียบเลยที่ให้ได้ตรงนั้น
รสนิยม
อืม
คำถามคืออะไรนะ
หมายถึงว่าเขามาว่ายังไง feedback อาหารเรา
feedback ที่เราบอก
ส่วนใหญ่ชอบไม่งั้นคงไม่อยู่มา10 ปี10 กว่าปีแล้วแต่ว่ามีบางคนที่ไม่ได้ชอบก็มีทุกร้านอาหารมีแต่ถ้ามันชอบมากกว่ามันจะอยู่ได้ ก็อยู่ได้ครับ
นอกจากรสชาติแข็งแรงก็คือ โลโก้เราก็แข็งแรงด้วยหน้าเราอย่างนี้
มั้งผมพยายามจะไม่ออกหน้าเท่าไหร่นะแต่ไอทีมโปรโมทมันชอบใช้ผมไปเรื่อยนะมันก็เลย
ไม่ออกเลยครับเต็มซองเลย
อันนี้มันตอนอพรูไปนี่ตัวไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะแต่ว่า
ที่เราอย่างลักษณะเราคุ้นเคยกับดนตรีมาก่อนอย่างแบรนด์ของ marketing ของเราเนี่ยต่อไปจะเอาดนตรีเข้ามาด้วยมั้งไหมฮะเป็น
ไม่ได้
music marketing อะไรเงี้ย
ไม่ได้
ทำไมถึงแยกออกไปเลย
ครับ เพราะผิดหลักการศาสนา
อ๋อ
อ๋อ
ที่ผมเลิกเพราะมันผิดหลักการศาสนา ไม่งั้นผมก็ยังดังอยู่
เอาแสดงว่าพี่โตก็คือดนตรีก็คือใช้คำว่าตำนานไปได้เลยใช่ไหมครับผม
ตอนนี้มันตำนานๆนะ
นานนานมากแต่มันหลายแบรนด์เวลาถึงแบรนด์มันจะต้องเติบโตมันต้องอาศัย music marketing มาช่วยพี่โตมองจุดนี้บ้างไหม
เพื่อให้ภาพจำ
แล้วแต่สไตล์คนผมไม่มีดนตรีเลยนะครับแล้วก็ ที่ทำมาทั้งหมดผมไม่ได้ซื้อแทบจะไม่ซื้อโฆษณาเลย
อ่า
อาจจะมีแค่ถ้ามีสินค้าใหม่เนี่ยผมก็ต้อง นิดหน่อยเพื่อให้คนรู้จัก แต่มันก็ไวรัลของมันไปหมดผมไม่ได้ใช้มีค่าใช้จ่ายตรงนี้เท่าไหร่
การโปรโมทการตลาด อืม
แต่ตอนนี้ทางพี่ผมมีให้มีพี่โสมาเป็น CEO แทนผมละผมก็ไม่ได้เป็น CEO ละ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในการบริหาร ซึ่งมืออาชีพกว่าผมมาบริหารมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นผมก็เป็นแค่ เจ้าของตอนนี้
อ่า
ผมพอมันเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆผม ชีวิตส่วนใหญ่ของผมมันไม่ได้มาจากการทำธุรกิจมันก็เลยอาจจะต้องให้คนที่มาทางนี้ทำ
เอาไปไหน
เอาคนที่เชี่ยวชาญไป
ใช่ใช่อาจจะเริ่มต้นได้นะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ตรงนี้ต้องโยนต่อให้คนที่เป็น
อ่าซึ่งถ้าพี่คนนั้นเขาจะเพิ่มเพลงเข้าไปในนี้โอเค
ไม่ได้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 
เอาไม่ได้เหมือนกัน
เอาไม่ได้เลยไม่ได้เหมือนกัน
เขารู้กติกาดี
นั่นเป็นกติกาเดิมของพี่โต
ผมไม่ได้บริหารแต่ผมเป็น chairman ตอนนี้
อ่า
ก็เป็นก็ยังดูอยู่ครับ
ก็คือทุกวันนี้ขออนุญาตคือพี่โตไม่ร้องเพลงเลย
มันแก่ขนาดนี้ไม่มีแล้วร้องให้ลูกก็ไม่ร้อง
อ่าแต่ลูกเราเคยฟังเพลงเราไหมครับ
ไม่เคย
เออ
ลูกผมไม่รู้
ไม่เคยให้ฟังเพลงเราเลย
ไม่รู้เรื่องครับ
เอาไม่ให้เข้าสู่โซเชียลเลย
ไม่รู้ว่าผมเป็นนักร้อง
อ่า
จริงเหรอแต่ทุกคนรอบข้างลูกรู้หมดเลยว่าเราคือนักร้อง
จริง แล้วก็รอบข้างรู้ แต่ว่าตอนนี้พอเริ่ม15 16ก็เริ่มได้ก็เอ้ยทำไมเขาเรียกพ่อว่า
ส่วนที่คุณ
ซีรีฟูแล้วก็ไอ้ลูกผมมันพูดภาษาอังกฤษไงเอ้ยมึงมาด่าพ่อกูทำไมวะ
อ่ะ
อ๋
อ๋อไม่ครับนะ
อ๋อ
อ
เขาก็เลยมาถามผมว่าไอ้ why is calling you that ผมก็เลยต้องบอกว่าโอเคเดี๋ยวเล่าให้ฟัง แต่ว่าลูกผมไม่รู้มาก่อนหน้านี้จะไม่รู้ เพราะว่า
อ่ะ
โรงเรียนหรือ เป็นโรงเรียนกึ่งศาสนาอยู่แล้ว
สิ่งแวดล้อม
เพราะฉะนั้นเขาจะเหมือนความคิดของผมมันจะไม่ได้มีการฟังเพลงหรือไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
อืมอืม อืมแต่ถ้าเขาเดินเดินไปแล้วเขาได้ยินน้ำลายเพลงน้ำลาย
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เพลงไม่รู้เรื่องเขาไม่ฟัง
เออ
เขาไม่รู้
แต่พี่โตรู้ใช่ไหมเพลงนี้มันณวันนี้มันก็ยังโดนเปิดอยู่ทุกวัน
ก็คงรู้มั้งไม่งั้นก็พับไก่ก็คงขายไม่ได้เยอะมันคงมีนะ
เออ
ไอ้มันก็ยังมีส่วนเออ ถ้าลูกเราอยากร้องเพลงเราให้ร้องไหมครับถ้าสมมติ
ไม่ได้ครับ อะไรที่ผิดหลักศาสนาไม่ได้ในไม่ว่าจะธุรกิจในบ้านหรืออะไรก็แต่มันต้องเป็นไปตามที่ผมเลิกดนตรีเพราะว่ามันเพื่อทำตามหลักการศาสนาเพราะฉะนั้นวิถีชีวิตผมก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไปเรื่อยๆเรื่องของความถูกต้องในทุกอย่างเรื่องของการแม้กระทั่งโปรโมทผมจะอย่างที่บอกถ้าผมไม่ชอบจริงๆเนี่ยทุกคนจะรู้ที่ร่วมงานผมต้องรู้ว่าถ้าผมต้องชอบแล้วผมบอกโอเค
อ่าเข้าใจครับอ่า อ่าอ่า
แล้วถึงจะ launch ถ้าผมไม่โอเคแล้ว launch ผมจะเลิก
อ๋อเป็นคนเด็ดขาด
เหมือนที่ผมเลิกดนตรีไม่ได้เพราะว่ามันจะกลายเป็นโกหกชาวบ้านเขาว่าไอ้ของดีนะผมต้องมานั่งพูดมันเป็นหลอกลวงคนอ่ะไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือหลักการศาสนาผมเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ต่อไป ถ้าผม launch ก็แปลว่า ผมโอเค เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อจากผมไปอ่ะเขาก็จะมีความไว้ใจ อย่างน้อย 7-80%ว่าต้องโดนแนวด้วยกัน
อ่า
มันไม่ต้องคุยเยอะครับอันนี้คือวิธีการของผมแล้วก็มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับ
การสื่อสารตรงๆ
ต้อง
ไม่เสร็จ
ให้ชัด ไม่ต้องไปชวนเชื่ออะไรเยอะครับ
อืม ความสุขของเราในวันนี้คืออะไรครับพี่โต
นั่งอยู่บ้านเฉยๆครับ แล้วก็
นี่แต่ดูเหมือนไม่ได้นั่งนะ
ยังไง ไม่อธิบายได้ยังไงยังไงแล้วมัน เด้งหรือว่ายังไง
ไม่ผมมี โดยเฉพาะตอนนี้มีพี่เขาดู CEO ให้ผมเนี่ยผมก็มีเวลากับครอบครัว
อ่ะ สบายมากขึ้น
มากขึ้นแล้ววันๆก็ test อย่างเดียว test อ่านจนอ้วนขนาดนี้นะ test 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 แล้วก็ มีไอเดียอะไรตอนนี้ผมมีทีมเหมือนที่สมัยก่อนมีทีมคอยรับไอเดียผมแล้วก็ทำงานน่ะตอนนี้มันสนุกขึ้นตรงที่ว่า มีไอเดียแล้วก็น่าจะมีอะไรที่มันสนุกขึ้นในอนาคตที่คนคอยทำให้มันเป็นจริงได้
สุดท้ายแล้วเราหวังว่ามันจะไปไกลแค่ไหนครับสำหรับสิ่งที่เรา
ไม่เคยคิดว่าจะไปไกลแค่ไหนก็ทำให้ดีที่สุดแล้วมันไปถึงไหนก็ถึงนั้นครับผมไม่
ไม่มีโกไม่มีเป้าเลย
มีเป้า
หรือว่าวันนี้มันเกินฝันนะครับเพราะมันไกลมากแล้วนะ
ไม่มีฝันผมจะดังระดับโลกมันก็เป็นไปตามนั้นที่พระเจ้ากำหนดผมไม่ได้คิดว่าจะเป็นถึงไหนนะครับแค่นี้ผมโอเคไปอีกถ้าทำได้ก็โอเค แล้วแต่ครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็อย่าหาผมเป็นคนขี้โกงแล้วก็ต้มตุ๋นคนแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ